สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านที่ผ่านมาชมคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดู World Boss ตัวใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่เมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมานี้นะฮะ World Boss ตัวนั้นก็คือ World Boss Griffon หรือว่า Griffin แล้วแต่คนจะเรียกกันนะฮะ World Boss ตัวนี้ก็เป็นสัตว์ในตำนานที่มีลำตัวเป็นสิงโตนะฮะหัวและปีกจะเป็นนกอินทรีนะฮะซึ่ง World Boss ตัวนี้จะเหมือนกับเวอร์ชัน PC เลยนะฮะแต่ของ PC จะเป็นบอสกิลที่ต้องเรียกออกมานะครับตัวของบอสจะใหญ่กว่าและค่อนข้างโหดกว่าเวอร์ชั่นมือถือมากๆนะฮะกิฟฟอนเวอร์ชันมือถือจะเกิดทุกวันอังคารเวลา 1:40 นะฮะและจะเกิดในพื้นที่นาวานในเขตเมืองคามาซีเวียเหนือนะฮะถ้าเพื่อนๆไปครั้งแรกก็ควรจะ save จุดเกิดของ World Boss ตัวนี้ไว้ด้วยนะฮะเพราะเวลามาตีครั้งถัดไปจะได้มารอตีก่อนเวลาได้เลยนะฮะ skill ของ World Boss Griffon ตัวนี้ก็ไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะฮะซึ่งจะแตกต่างจาก World Boss มูลค่าหรือว่าเลเทนมากๆนะฮะเพื่อนๆสามารถยืนตีโง่ๆบอสตัวนี้ได้เลยนะฮะแต่ World Boss Griffon ก็มี skill โหดอีก1 skill นะฮะก็คือ skill บินแล้วเป่าไปด้านหน้านะฮะ skill บินเป่าของบอสจะเกิดตอน HP ของบอสลดลงเหลือ 70 และ 30% นะครับ ส่วนของรางวัลที่ได้รับก็ตามนี้เลยนะฮะ ซึ่งจะมีหินเอเคสำหรับสร้างประดับนะฮะ กล่องสุ่มเครื่องรางแดง ไอเทมสำหรับอัปเกรดโทเทมยมพู ขยะบอสกิฟฟอนไว้ขาย NPC นะฮะ แล้วก็เหรียญฮาดูม และไอเทม Ring of Time ซึ่งไอเทมสุดท้ายทางเกมก็ยังไม่บอกนะฮะว่าเอาไปใช้ทำอะไรนะฮะ แนะนำเพื่อนๆควรเก็บไว้ใช้ในอนาคตกันนะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ